วงล้อยังไม่ทันหายเลยแพ็คมันปล่อยออกมาแล้วท่านผู้ชมนี่นะอันนี้ก็เป็นแพ็คของ ไอแพ็คเป็ดอะซึ่งวงล้อก็คืออันนี้นะวงล้อมันยังไม่หายเลยดูดิแต่ว่าผมก็สุ่มได้ไปเกือบหมดแล้วแหละนะก็จริงๆมันเหลือกระเป๋าอะไรที่เรายังไม่ได้แต่ว่าผมก็ไม่เอาอะเอาแค่นี้ก็พอนะไม่มีตังค์จะไปเติมแล้วก็มาที่แพ็คนี้เลยเป็นแพ็คใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมานะก็เป็นแพ็ค ต่อเนื่องจากอันนั้นเลยแต่อันนั้นมันเป็นวงล้อนะอันนี้ก็เป็นแพ็คมาให้สุ่มนะของในแพ็คเนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยท่านผู้ชมดูดิโอ้โหมีแต่ของซ้ำคือมันเหมือนเปลี่ยนแค่สีอะดูเลยปืน skin ปืนทาก็มีสีเป็น อันนี้สีอะไรสีเหลืองเหรออันนี้ก็สีน้ำตาลมันก็แค่เปลี่ยนสีอะ แล้วก็ไอ้ที่คาดนะกระเป๋าซึ่งที่คาดกระเป๋าเนี่ยผมมีแล้วอันนึงนะเหมือนไปเล่นกิจกรรมแล้วได้มามั้งก็มีทั้งหมดอยู่4อันแล้วก็มีที่เหลือก็จะเป็นของมหากาพย์แหละก็จะมีรถนี่ครับเป็นรถโหสวยเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็มี UFO มีรถอีกคันหนึ่งนะเป็นรถใหญ่แล้วก็รถมาครบเลยรถนี่คือแบบมาหมดเลยแล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือเครื่องร่อนนะซึ่งเครื่องร่อนก็แตกต่างกันไปทั้งหมด4สีนะซึ่งผมบอกเลยว่าแพ็คนี้เนี่ยจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้นะแต่ผมเลือกที่จะสุ่มไงแล้วผมมีทั้งหมด 1,713 นะก็มันใช้10 ครั้งใช้540ก็เราได้ก็3ครั้งเนาะจริงๆก็มีโปรโมชั่นให้เติมนะแต่ว่าผมก็ไม่เติมอ่ะคือไม่รู้จะเติมไปทำไมนะแพ็คนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรผมเชื่อท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะไม่ได้มาสุ่มนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอะแต่ว่าผมจะมาสุ่มเนี่ยก็เพราะว่าแบบมันก็มีปืนเนี่ยไม่ค่อยอยากได้หรอกอยากได้พวก skin รถอะไรพวกนี้เก็บไว้ดีกว่านะเครื่องร่อนนี่ก็น่ารักดีก็อยากได้เก็บไว้นะอู้แต่ถ้าให้เลือกสีสีนี้น่ารักกว่าสีนี้โอเคกว่านะเพราะว่ามันเหมือนมันโปร่งใสอะสีอื่นมันเข้มอะเลยไม่อยากได้นะอันนี้ดีกว่าขออันนี้อันเดียวแค่นั้นเลยจะทั้งแพ็คก็ขออันนี้อันเดียวแล้วก็ UFO ก็ได้เอาสักอันนึงสวยดีโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก็ทำการสุ่มไปเลยครั้งที่1ไป จะได้อะไร มันได้อยู่แล้วแหละมาปุ้ม โอเค skin ปืนทาเป็นสีฟ้าเนาะ สีฟ้าใช่ มีอีกไหมบึ้มโอ้ skin รถบัส เท่ดีมีอีกไหมสัก3ชิ้นโอ้โห2ชิ้น2ชิ้นก็ยังดีนะแต่ ถ้า3ชิ้นน่าจะดีกว่านี้โอเคนี่ได้ skin ปืนมาแล้วต่อไปก็ความรู้สึกตอนนี้คือผมไม่อยากได้ของทอง <laughs> อยากได้ไอ้ของพวกนี้มากกว่านะเนี่ยเอามาให้หมดเลยมาโอเคลุยกันครั้งที่2รวดเร็ว บึ้ม ไป skin ปืนอีกแน่โอ้โห ได้แต่ skin ปืนรอบนี้เป็นสีน้ำตาลนะโอเคกดไปโอ้แต่ค่าความอร่อยก็บวกเยอะนะ750บึ้มโอ้รถซิ่ง ไอของที่อยากได้ไม่ออกนะ UFO เนี่ยใกล้ๆเนี่ยก็ไม่ออกมาอีกไหม2อย่างเองเหรอ จะไม่ออก3จริงๆใช่ไหมเนี่ยโอเคเราเหลือครั้งสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมก็ทำการกดไปเลย540ครั้งสุดท้ายดูซิว่ามันจะมาไหม UFO เนี่ยหรือไอ้เครื่องร่อนอันเนี้ยสักอันหนึ่งนะสักชิ้น มาเหอะ ตามใจหน่อยไม่ได้เหรอ ตามใจทิกทีเถอะ บึ้ม อะอะไรอ่ะ อ๋อกระเป๋าสะพายด้านข้าง ดูไม่ออกเนี่ย เพราะว่าผมแต่งตัวไอ้ตัวนี้อยู่แล้วไง มาเหอะ UFO หรือไอ้เครื่องร่อนนั้นน่ะ บึ้ม อันเนี้ยแหละที่ต้องการ ใช่ ได้สักที มีแถมไหม โอ้โห ได้แค่2ชิ้นเองเหรอ ของซ้ำเยอะขนาดนี้น่าจะแถมให้ทั้ง3อัน โอเค UFO ไม่ได้ โอ้ย แต่เรายังเหลือ 60 1ครั้ง จัดไป 1ครั้ง สั้นๆ ลุย เผื่อจะฟุกออก 1ครั้งออกมาเหอะ โอ้ ไม่ออกว่ะ ข้ามไป ได้ดาวกระจาย โอเค ไหนดูซิ เสื้อ วันนี้ไม่ใช่ เป็นเสื้อที่เป็นเสื้อใหม่ที่ไม่เคยได้ นี่เลยกระเป๋าข้าง กดดูดิ โอ้โห ผมไปใส่อันนี้ดีเหมือนเดิมดีกว่าเนี่ย แก้วน้ำอ่ะ ยังดูสวยกว่าเยอะเลย skin ปืน เราได้ skin ปืนทามา ลองไปดูซิ นี่เลย2อันนะ ก็เลือกใช้เดี๋ยวสีน้ำตาลดีกว่า สีน้ำตาลเท่กว่าเยอะอ่ะ เนี่ยเลือกใช้ดีกว่า ของเล่นมาดูเครื่องร่อนดีกว่า นี่เลยเครื่องร่อนก็เป็นของที่เราต้องการนะ ก็กดใช้ไปนะ ท่านผู้ชมดูเครื่องร่อนผมดิ ไม่ได้มีเยอะนะ ก็เพราะว่าผมไม่ได้แบบเติมหนัก เมื่อก่อนไม่ได้เติมหนักนะ แต่ช่วงนี้ก็แอบมีเติมหนักอยู่บ้างนะ โอเค ก็เป็นของที่เราต้องการนะชิ้นนี้โห มันสวยดีนะ คือมันสวยกว่าอีก3ชิ้นที่มันมีอยู่อะมาดูยานพาหนะต่อ นี่พาหนะรถซิ่ง โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ ผมเมื่อก่อนผมไม่เติมแค่ไหน มี skin อยู่อันเดียวเอง ก็คือเพิ่งได้มาเลยเนี่ย skin รถซิ่ง ก็เป็น skin เป็ดนะ โอเค ดูรถบัสดิ รถบัสผมก็ไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีสักชิ้นเลยเนี่ย เพิ่งจะได้มาเนี่ย มีอย่างใครเขาสักทีนะ skin รถ ลองยืนคู่กันดิ โอ้โห เข้ากันดีนะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้โห เท่นะเนี่ย โอเค คร่าวๆมีประมาณนี้ปะ หมดแล้วแหละ หมดแล้วแหละ ก็โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็มาสุ่มของแบบแพ็คธรรมดาธรรมดาให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมสุ่มแล้วเป็นยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับตอนหน้าจะเป็นตอนอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ไปก่อนแล้วเจอกันตอนต่อไป